นายทศพรพินโยยางอายุ 30 ปีค่ะ ไปขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความปี 66 ทางอบต.ในอำเภอเกษตรสมบูรณ์เข้าไปรังวัดที่ดินที่บ้านเขาจะสร้างถนนสาธารณะเป็นถนนที่มีความกว้าง 6 เมตร ก่อนหน้านี้คุณยายของเขาเนี่ยยกที่ดินบางส่วนของครอบครัวให้กับทางอบต.ไปสร้างถนนขนาดกว้าง 3 เมตรไปแล้วอบต.ต้องการสร้างถนนที่ใหญ่กว่าเดิมก็เลยมารังวัดที่ใหม่ แล้วก็มีการไล่ที่รื้อถอนบ้านของเขาพ่อถูกทางอบต.มาแจ้งจับดำเนินคดีข้อหาบุกรุกพื้นที่จริงๆมันก็เป็นที่ดินของพวกเขานะทำไมถึงโดนข้อหานี้เลยมาร้องเรียนมาขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความเพราะรู้สึกว่าผมน่ะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ที่พื้นที่ทำนาเฉยๆ
คือเขาจะตัดถนนเข้าที่นาใช่ไหม
ใช่เขาจะตัดที่ถนนเข้าที่นา
จุดหมายเขาที่ทำถนนนะเขา
ทำไปหยุด
ต้องการทำไปเชื่อมกับถนนเส้นอื่นหรือเปล่า
ไม่เชื่อมกับใครทำไปสุดที่นาผมแล้วก็หยุดแค่นั้น
นี่ไงคุณทศพรเขาบอกว่ามันไม่ได้เชื่อมต่อกับถนนเส้นอื่นๆแล้วพอมาสร้างลงไปในที่นาแล้วก็สุดแค่นั้นมันใช้ประโยชน์แทบไม่ได้